1 2 3 ได้ปะ
สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้าวันนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีจ้าคันนี้จะเป็นพ่วงดัมไฮดรอลิกค่ะ ขนาดจะกว้างอยู่ที่2เมตรจ้ายาวอยู่ที่3เมตร50ค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งคันนี้จะเป็นดัม2ตันแกน70มิลจ้าจะยกของได้ประมาณ6ตันจ้า นี่ค่ะช่างบอยกำลังบอกวิธีการใช้งานลูกค้าค่ะ บางเทื่อลูกค้าก็ยังบ่ทันได้เคยใช้ว่าปั่นจั่งใดยกแบบใดเนี่ยค่ะ คันนี้ก็จะเป็นฝาท้ายเปิดปิดเองอัตโนมัติจ้ะเป็นแบบปากนกแก้วจ้ะ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มเด้อค่ะ ด้านในเป็นกระบะสีเขียว ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 062-341-7441 ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นใส่เหล็กรางน้ำหนา5เป็นโตคัสซี่เด้อค่ะ แล้วก็ส่วนตัวกระดูกตรงอ่ะจะเป็นรางน้ำหนา3ทั้งคันเลยเด้อค่ะ รับประกันความแข็งแรงจ้ะ คันนี้ก็จะดูแลให้ปีหนึ่งหรือว่า365วันเด้อจ้ะ ถ้าเกิด พ่วงมีปัญหาบ่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับโครงสร้างกระบอกดั้มก็สามารถแจ้งได้จ้า เดี๋ยวช่างบอยดูแลให้ ทุกคันจะเป็นพ่วงที่ประกอบใหม่เด้อค่ะบ่มีพ่วงมือสองแล้วก็จะเป็นกระบอกดั้มใหม่ทุกคันจ้า เดี๋ยวจะ พามาเบิ่งด้านท้ายเด้อค่ะ อันนี้จะเป็นด้านท้ายของตัวดั้มไฮดรอลิกแล้วค่ะ อันนี้ลูกค้าก็ยังบ่ทันได้ยกสุดเด้อจ้า ยกสุดนี่ก็จะแบบตั้งฉากเลยจ้า ของนี่ก็จะไหลเบิดภายในพริบตาจ้า รุ่นนี้ก็จะเป็นจะดีกว่ารุ่นดั้มมือเด้อค่ะ เพราะว่าก็ไอ้จังองศาการดั้มเขาสูงกว่า แล้วก็ของก็จะไหลดีกว่าจ้า รุ่นนี้ก็จะมีอยู่3ราคาเด้อค่ะ จะมีราคา 90,000 110,000 แล้วก็130,000 ถ้าเกิด FC อยากได้ รายละเอียดก็โทรมาสอบถามช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย 062-341-7441 จ้า แล้วก็แอดไลน์ช่างบอย เดี๋ยวช่างบอยส่งรีวิวหรือว่าส่งรูปตัวอย่างให้เบิ่งจ้า บางเทื่อเบิ่งในคลิปYouTube อาจจะ
สาเหตุที่มันน้ำมันมัน
เห็นบ่ค่อยชัดปานใดค่ะ
บดมันเต็ม
เนี่ยถอดนี่ครับน็อตสองตัว
วิธี เอาพ่วงไปทุกรุ่นเด้อจ้า ถ้าเกิดขนอ้อยแนะนำให้ถอดฝาท้ายออกไว้บ้านจ้า เพราะว่าอ้อยมันจะโผล่ตรงฝาท้ายจ้า คือเก็บฝาท้ายไว้บ้านแล้วค่อยเอามาใส่ใหม่ก็ได้จ้า มันใส่ง่าย มันจะเป็นกิ๊บซื่อๆจ้า ต่อคันนี้ช่างบอยก็จะ
เวลามันยับมันก็อ้าออก
เอาพ่วงรุ่นบ่ดั้มไปส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองแวงแถวท่าพระจ้า มื้ออื่นก็สิเอาไปส่งลูกค้าจ้า
ค้าจะดูแลเองได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็น
แม่นครับแม่นครับมันใสมันเหลียวเห็นนะครับ
ชุดปั๊มเด้อค่ะ
แอน อันนี้มันคือสายย้อนกลับไม่มีแรงดันนะครับถ้าคุณแขวนก็ไม่แขวนครับเพราะมันเป็นสายขัดนะครับก็เป็นสายลวดนะครับ
ปั๊มใหญ่ๆนี่ค่ะจะแถมย่อยปันไปให้นี่ค่ะ ข้อลากแข็งหนาจ้ะ
ถ้าผมจะทำแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าลูกค้าจะมอง
นี่ค่ะ เดินเต็มให้เชื่อมสวยๆเลยจ้ะ
เห็นซ่อมยากดูแลง่าย
สับดาบตรงข้อให้
ถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้ว
นี่ค่ะ
คือว่าเวลาน้ำมันเนี่ยเขาเห็นได้ครับมอง
นี่ค่ะ
ดูแลเองได้เนาะ
ครับผมครับ
ช่วงล่าง
อย่างน้อยก็ไปเติมก่อนใช้งานด้วยครับ ผมเติมมา 40 ลูกค้าไปเติม
คันนี้จะเป็นเพลา 6ล้อ 110แรงนะจ้า
70 ก็ได้ 60 ก็ได้แล้วแต่
จะเป็นกระทะขอบ 16นะคะ
โอ้เติมมา 40แล้ว
เป็นยางเปอร์เซ็นต์สวยถึง4 เส้นช่างบอยก็จะ
เติมมา 40 เพราะว่ามันโหลด
คือว่าเติมให้เต็มผมไม่ได้เอาบ่ได้เพราะว่าร้านมันอยู่ไกล
หายางสวยๆให้ 4 เส้น
<laughs> ผมต้องใช้อ้อยไปยังเติมนั่นนี่
เติมบ่ได้ผมเติมมา
แต่ว่ายัดได้อยู่น้อยเนาะ 40ก็ได้อยู่เนาะเที่ยวมาเที่ยวหนึงไปจังซี่
ได้ ได้
นะครับผม
เอาออยใส่ประมาณ
ที่ผมไม่เติมแข่งเพราะว่าผมลากมาไกล
อ๋อมันสิตึกตักตึกตักตึกตักมันแข็งเกิน
มัน ใช่มันโดดแล้วมันจะวิ่งมาไม่ถึงเรา
ถ้าเกิดจะเอาไปเติมในเมืองก็ใส่ไปจักเต็มคอกก็พอเนาะ4ตันได้มั้ง4 ตันยังไปเติม
ครับผมครับ ครับ เต็มกระบะนี่พอดี
เต็มกระบะนี่ก็4-5
จ้า
ตัน
ครับผม ครับ
ช่างจะบ่เติมแข็งให้ทุกคันค่ะเพราะว่าช่างลากไกลมันเต้นจ้ามันลากยาก
ก็ เวลาจะถอด
เวลาถอด
เวลาจะเอาดัมลงลูกค้าบ่ต้องสตาร์ทรถไถก็ได้เด้อจ้ายกเว้นตอนดัมขึ้นจั่งสตาร์ทก็ได้จ้าอย่างแบบนี้ก็ การขึ้นลงมันอยู่กับคันโยกลูกค้าจ้าลูกค้า control เอาได้เลยจ้าอยากลงเร็วอยากลงช้าจ้าพอถึงเราก็เอามันลงเร็วแม่นบ่ถ้าเกิดพ่วงมันจะเริ่มใกล้ๆถึงไม้น่ะมันจะมีแบบ slow อยู่จ้ามันจะบ่งับดังดังเสียงดังเลยล่ะมันจะมีไม้กันกระแทกจ้ามันจะลงแบบ slow รุ่นนี้ก็เหมาะกับ เกษตรกรทุกภาคของประเทศไทยเด้อจ้าผู้ใดอยากได้ก็จองมาเลยจ้า ยอดขายปี 2567ช่างบอยบอกว่าขายรุ่นนี้ไปประมาณเกือบ50คันแล้วจ้า ของปีนี้ก็ยังคาอยู่ประมาณ5คันจ้าที่ยังบ่ทันได้ส่งเฉพาะรุ่นนี้เด้อจ้ารุ่นธรรมดาบ่นับจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอยู่บ้านหนองแวงตำบลท่าพระ
ถ้าลงเร็วปากแก้วมันจะ
อำเภอท่าพระ จังหวัดขอนแก่นดีกว่าจ้า
ต้องลงช้าๆค่อยๆ
ซ้ำ เรียบร้อย